ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 74 ตอน รวมหลวงปู่ในร่างเดียว หลวงปู่สวง จำวัดทั่วจักรวาล วัดไม่มีอยู่ ชอบอยู่ตามเถียงนา มีพฤติกรรมที่เหมือนกับเซียนผู้วิเศษ หรือฤาษี ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ทางธรรมเรียกว่าผู้พ้นโลก หรือ ผู้อยู่เหนือสมมุติ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้คือ หลวงปู่สวง ไม่มีการสะสมสิ่งใดๆเลย ได้มาก็แจกหมด เผาหมด ธุดงค์ไปเรื่อยๆ ไม่ติดถิ่น ค่ำไหนก็นอนนั่น ปกติแล้วหลวงปู่สวงเป็นพระที่พูดน้อยมาก บางครั้งหลวงปู่จะสวดมนต์เป็นทำนอง เรียกว่า ร้องจะเรียง การร้องจะเรียงเป็นการร้องทำนองทางอีสานใต้ ซึ่งถือเป็นการเทศ หรือสวดมนต์แบบหนึ่ง เชื่อกันว่าการร้องจะเรียงของหลวงปู่ เป็นการร้องให้เทวดาฟัง มีคำเล่าขานกันว่า หลวงปู่ร้องจะเรียงได้ไพเราะเสนาะหูมาก ท่านใดที่ได้ฟัง ถือได้ว่าเป็นบุญอย่างมาก น่าเสียดาย ที่ไม่มีใครได้บันทึกเสียงของหลวงปู่เอาไว้ แถบภาคกลาง เรามักจะได้ยินเรื่องของหลวงปู่โลกอุดร ที่เป็นพระอริยเจ้าผู้วิเศษ ไปมาไร้ร่องรอย มีอายุยืนยาว หากว่าใครได้ใส่บาตรได้กราบไหว้ นับได้ว่าเป็นบุญวาสนาสูงสุด หากไปแถบอีสาน ก็มีเรื่องราวของหลวงปู่สวงนี่แหละ ที่เปรียบเสมือนกับหลวงปู่โลกอุดร ทั้งหลวงปู่สวง และหลวงปู่โลกอุดร ต่างก็มีพฤติกรรมที่เหมือนกันคือ มีความเป็นอยู่ที่ลึกลับไม่แน่นอน ทรงอภิญญาสมาบัติ มีปฏิปทาในธุดงควัตรเป็นจิตใจ ไม่ผิดเลยหากจะกล่าวว่า หลวงปู่สวง ก็คือพระโลกอุดร เพราะคำว่าโลกอุดร แปลความหมายได้ว่า ผู้อยู่เหนือโลก พระโลกอุดร หรือที่ใครๆเรียกว่าหลวงปู่โลกอุดรนั้น แท้จริงแล้ว มีด้วยกันหลายองค์ แต่ละองค์ ล้วนทรงอภิญญาสมาบัติ ทรงเดช ทรงฤทธิ์เหมือนกันทั้งสิ้น แถมยังมีปฏิปทาเดียวกัน ธรรมดวงเดียวกัน รวมเป็นหนึ่ง ในพระรัตนตรัย คำว่าหลวงปู่โลกอุดร พระโลกอุดร แท้จริงแล้วเป็นคำกลางๆที่เป็นสมมุติบัญญัติ ยามที่ผู้พ้นโลกมาโปรดบรรดาลูกศิษย์ ลูกหลานที่อยู่ในสังสารวัฏ หรือมาโปรดผู้ที่มีบุญวาสนา ก็มักจะใช้นามว่า โลกอุดรแทนตนทั้งสิ้น ไม่ว่าหลวงปู่ใหญ่ ขรัวเสียนบาท ขรัวขี้เถ้า ขรัวแก้มแดง หลวงปู่โพรงโพ หลวงปู่อิเกสาโร หลวงปู่กบ หลวงปู่โอภาสี รวมทั้งหลวงปู่สวง ขรัวขี้เถ้า หลวงปู่สวงหลวงปู่กบ และหลวงปู่โอภาสีเป็นหนึ่งเดียวกัน ชาวภาคกลางจะรู้จักกันดีว่า หลวงปู่โอภาสีเป็นอริยเจ้าเหนือโลก เป็นพระภิกษุผู้เผาไฟเป็นอาจิน และยังมีคติว่า ไฟที่ว่าร้อนเผาสรรพสิ่งให้เป็นจุลมหาจุลนั้น ยังไม่เท่ากับความเร่าร้อนของกิเลสในใจมนุษย์ เชกเช่นเดียวกับหลวงปู่กบแห่งเขาสาริกา ที่มีวัดปฏิบัติเป็นไปอย่างเดียวกับหลวงปู่โอภาสีนั่นคือ เผาไฟเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ ยังมีพระลึกลับที่มีนามว่า ขรัวขี้เถ้า เป็นรูปหนึ่งที่มีความชำนาญช่ำชองในเตโชกสิณ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก และถือเป็นเอกลักษณ์ก็คือ ขรัวขี้เถ้า หลวงปู่กบ หลวงปู่โอภาสี ต่างแต่งกายแบบขอไปที ไม่ยึดติด และช่างบังเอิญเหลือเกินที่วัดปฏิบัติต่างๆนี้ มาตรงกับหลวงปู่สวง อริยสงฆ์แห่งอีสานใต้ ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ด้วยวัดปฏิบัติที่เป็นไปในทางเดียวกัน การแต่งกาย การดำรงอยู่ จะเห็นได้ว่าเป็นไปในแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นขรัวขี้เถ้า หลวงปู่โอภาสีหลวงปู่กบ และหลวงปู่สวง ท่านเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกันหรือไม่ อย่างไร ไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ ท่านต่างเป็นผู้ที่ทรงอภิญญาล้ำเลิศ แม้ว่าแต่ละท่านอยู่ต่างถิ่นฐานต่างภูมิภาค แต่กลับกลายเป็นเสมือนบุคคลคนเดียวกันด้วยวัดปฏิบัติปฏิปทา ท่านทั้งสี่นอกจากจะเหมือนกันถึงเรื่องการเผาไฟเป็นพุทธบูชา การแต่งกายที่ไม่ยึดติด ความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ยังมีท่านั่งชันเข่า เหมือนดังเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว ที่ทั้งหลวงปู่สวง หลวงปู่กบ และหลวงปู่โอภาสี ที่มักนิยมนั่งชันเข่า หรือนั่งยองๆเหมือนกัน เรื่องอิทธิฤทธิอภิญญาก็เช่นเดียวกัน หลายสิ่งหลายอย่างที่ตรงกันอย่างมหัศจรรย์เช่น เมื่อเผาสิ่งของไปแล้ว สิ่งของนั้นสามารถกลับคืนมาในสภาพเดิมได้อย่างน่าอัศจรรย์ หรือ ควักออกมาจากย่าม ที่ไม่มีอะไรเลย และการแจกของจากในกระเป๋าใบเล็กๆแจกไปเรื่อยๆ แจกเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที แม้แต่การแยกกายไปโปรดญาติโยมได้หลายที่ ในเวลาเดียวกัน แม้ว่าท่านทั้งสี่จะเป็นคนละคนกัน แต่จากหลายพฤติกรรมที่เหมือนกัน ด้วยวัดปฏิบัติที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้สามารถกล่าวได้ว่า ทั้งหลวงปู่กบ หลวงปู่สวง หลวงปู่โอภาสี และขรัวขี้เถ้า ต่างมีความเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยข้อวัดปฏิปทา เป็นธรรมดวงเดียวกัน เป็นธรรมชั้นอภิญญา ธรรมชั้นหลุดพ้น เป็นไปในเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติทั้งสิ้น หลวงปู่สวงอยู่เหมือนไม่อยู่ มีเหมือนไม่มี เป็นเหมือนไม่เป็น แม้วันนี้หลวงปู่สวงจะละสังขารไปแล้ว แต่ฉันใดก็ฉันนั้น หลวงปู่สวง มรณะเหมือนไม่มรณะ และนี่ก็คือ ความลี้ลับอยู่เหนือโลก เหนือสมมุติ เหนือความเป็น เหนือความตายของพระอริยเจ้า นี่คือ หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ในคลิปต่อๆไป เราอาจจะนำเสนอเรื่องราวของหลวงปู่กบ วัดเขาสาริกา หลวงปู่โอภาสี วัดหลวงพ่อโอภาสี และหลวงปู่โลกเทพอุดร ซึ่งมีวัดปฏิปทาที่เหมือนกับหลวงปู่สวง ที่เป็นเทวดาในดวงใจ ของทุกท่าน ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ